นี่ค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ โอ้โหมี อะไรนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ
นอกจากเสายังมีอย่างอื่นด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อนี่ไงมาหาเสานั่นเอง
นอกจากเสาก็จะมีปูนมีเหล็กอยู่
เหล็กอยู่ด้านใน
ครับเหล็กอยู่ด้านใน
หาเสานะคะ จะเอาไปตั้งที่ไหนเนาะ
คิดว่าหาอะไรนะคะ
หาเสาปูนว่าจะตั้ง
ยาขึ้นเร็วมากเลยนะคะ โอ้เจอแล้วนะคะเสา
เสายายเจือ
อ๋อเสายายเจือบ่
เสายายเจือว่าจะตั้งตรงนี้แหละ
หาเสา
อ๋อ
แต่ดินมันทรุด
ก็เลยไปตั้งข้างในบ่
ก็เลย
ไปทำคอกหมูแล้ว
อ๋อ
ไปทำที่อื่น
จะเอากลับแล้ว อ๋อนี่ไงรถตุ๊กตุ๊ก
อ๋อ
มันพอได้หันยังหมูนี่ พอได้หันยัง
ยังไม่ออกครับ
หมูตัว
หมูอยู่ในท้องครับ
นี่นะคะก็กำลังรื้อหาใหญ่เลยนะคะ
ปีใหม่ออกไหมปีใหม่พอดีไหม พอดีพอดี 100 โล 100 โล โอ้ยไม่โอ้ย
โอ้ยหนักบ้างไปเลย
10 โลเนี่ยมาหันนี่เนี่ย
จะไม่ตั้ง
ปีใหม่เนี่ย
คนละคู่คู่ละ
ไม่ใช่ธรรมดาเออ
เสาอ่ะ
นะ
นี่นะคะ หาเจอ สมบัติสามอย่างแล้วนะคะ
อ๋อสมบัติไม่ได้เหรอคะ
ไม่ค่ะ
ของยายเจือ
สมบัติยายเจือ
เจอแล้วนะคะ สมบัตินะคะ ตอนนี้กำลังหาต่ออยู่นะคะนี่
บ้านใหญ่ๆอยู่ก็เลย
โอ้ยเจอเสา
โอ้ขนเสา เสาบ้าน
ถอดใจแล้วกลับบ้านไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว
ใช่
เสาบ้านนะคะ
นี่นะคะ ก็จะเอาขึ้นรถแล้วนะคะ
ถอดใจแล้วไม่มี
ขนขึ้นรถ
FC มาซื้อ
ของยายเจือเหรอ
ของยายเจือว่าจะตั้งบ้านอยู่ที่นี่แหละตอนนั้น
อ๋อ ว่าจะตั้งตรงนี้แล้วก็เลย
เอาแสดงว่าที่นี่ก็วางดิ
มัน
จะเอากลับไปตั้งที่บ้านบ่ทีนี้นะ
ที่นี่ก็ว่าง
ตั้งที่บ้านแล้ว
คิดว่าจะเอาไปตั้งข้างในสวนยาง
ถ้าตรงนั้นพัง ไม่มีใครมานี่ เพราะว่ายายเจือน่ะ
อ๋อมันน่าจะจองตรงนี้บ่
บอหมอหนุ่มบอกว่า
อ๋อมาหนุ่ม
ถ้าตรงนั้นพังหมด
ไม่เป็นไรตรงนี้นะ
ถ้าตรงที่หมอหนุ่มนอนอยู่ปัจจุบันพังหมด
เบาจน
ไม่เบานะคะเนี่ย
นี่นะคะยก
โอ้
กับคน
เสา
มันก็ไม่เบา
ยกห้าคนเนี่ย
ขึ้นรถ
นะคะ เพราะว่า
ตุ๊กๆแล้วนะคะนี่
ผ้านะ
มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะไปตั้งตรงไหนนะคะ
มายู่ไม่ไป
ระวังนะพี่กัปตัน
แล้วกกอก
แม่ถินถามเลยบ่
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ ปลูกแล้วที่นี่
อีกกี่เสา
อ๋อ
เสามันใหญ่มากเลยนะ
สองเหรอ
เนาะเดินเดินลอดได้เนาะ
อ้าวก็แบบตั้งถาวรไง
อืมถ้าปลูก
เขาก็ไม่
อ๋อโฟกัส
ก็เดินลอด
อยากตั้ง
ได้ส่งของ
ได้นะ
ถาวรเพราะไม่ใช่ดินเขาอยู่ที่นี่มันเป็นดิน
อ๋อ
เขาก็เลย
ไม่ตั้ง
ไม่ตั้งดีกว่า เพราะว่าค้าขายก็ไม่ดีแล้ว
อืมแต่ก่อนน่า
แต่ก่อนคิดว่าจะ
มีแนวโน้มดีเนาะ
มีแนวโน้มดี แต่คนนี้ยังไม่ได้ขาย
คนนี้ไม่ได้ขาย แล้วเราล่ะ จะอยู่หรือจะไป
ก็อยู่มะเมาะแม่แม่ไปเรื่อยๆ
อยู่ได้อยู่
อยู่ไปเรื่อยๆ
อยู่มะเมาะ
เอา
ก่อนบ่
แม่แม่ไปเราก็ไม่ได้ทิ้งไร่ทิ้งนา
แล้วเสาสุดท้ายนะคะ
แล้วตัวนี้ก็ว่างนี่ไง
อ๋อหมอหนุ่มจะจับจองเหรอคะ
หมอหนุ่มจับจองไง
ได้ยินข่าวว่าหมอหนุ่มจะจองอยู่
จองอีก
จองกลางเต็นท์อยู่
แต่ที่นี่เขาไม่แฟร์เหมือนที่อื่นหรอก เจ้าของที่เขาไม่อยากจะ
ให้อยู่
เท่าไหร่เพราะว่า
เขาอยากอยู่สงบ
เขากลัวเป็นอะไรไปภายภาคหน้านะเขาไม่รู้
หกเสาเหรอทั้งหมด
โอ้
โอ้หลังใหญ่นะถ้าเกิดตั้งหกเสานี่
น่าจะตั้งแบบใหญ่นะตอน
จ้า
สังกะสีแม่
หกเสาก็สองห้องเลยเนาะ
สมมติอะไรเนาะ
ยังมีอีกสังกะสีอีกนะคะ
เหลืออะไรอีกเนาะ
ปลาผงปลาเผาไปทั้งหมดน่ะ
ปลาผงปลาเผานั่นแหละ
โอ้โห
มีปลาเผาด้วย
กระบะกระเบิกปลาเผา
โอ้โหมีกระบะปลาเผาด้วยนะคะ
ของตะเมียนเนี่ย
โอ้มีสังกะสีนำ
แล้วเราจะไปหาซื้อปลาเผาได้ที่ไหนล่ะตอนนี้
แต่ก่อนเพิ่นขายปลาเผาบ่
จ้า
ขายปลาเผา ขายอาหาร
ย่างปลาเผา หมดไปแล้ว แตนนะคะรถแตนรถนางแตน
ยายแก้มาต่อยก็มาเอาของกลับแล้ว โอ้ ว่าสิตั้งอยู่นี่เอากลับแล้วเนาะบ้านนี้
จ้า
มันสถานการณ์บ่ดีขายของบ่ได้
โอ้
ก็เลยเอาไป
คนย้ายกลับแล้วบ่
อะไรหายครับนะโอ้ไม้ขาตั้งกล้องหายนะคะ
ผมว่าพ่อที่ไม่
<laughs> ไปหลงวางไว้ที่ไหนไม่รู้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนาจันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแอสขอบคุณนะคะ
ยายมาต่อย
คุณพัชรพันธ์แย้งยิ้มกลับมาอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ก็เหลืออยู่ มาต่อยก็ตั้งต่อไป
มาชมรอบนี้เป็นรอบ
พอไม่ตั้งก็เลยเหลืออยู่
ขนของนะคะ เป็นวัสดุสร้างบ้านนะคะ มีเสา
เอาก็ตรงนี้ก็เป็นร้านใครล่ะนี่ตรงนี้ก็
เสานะคะเป็นเสาปูนเหมือนกันนะคะ
ของยายเจือเหมือนกัน
เออก็ของยายเชื้อนี่ก็ยังมีอยู่นี่ก็ยังอยู่
แล้วเป็นสังกะสียาว เป็นของยาย
ไม่เจือคนบ้านไหน
ยายเจือเอา คนบ้านกกตูม ก็แม่ของแม่มาต่อย
ยายเป็นแฟน แม่ของแม่มาต่อยเป็น
แม่ของ
ก็ตะเมียนนั่นนะ
ยายของน้องมาต่อยเป็นแฟน
เออ
ก็เหมือนนั่นน่ะ
ของคุณตาเหมือน
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เป็นแฟนตาเหมือน
ตะพงนี่น่ะ
แม่เขาสั่งพกนี่ล่ะ
เป็นคนเก็บเห็ดมาเยอะๆตอนนั้นน่ะ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าตะพงก็ว่าแบบ
ยายบอกกระเจียวตอนนั้นขายดี
อ่าจะได้
เรา
ฟังง่ายเนาะ
ฟังง่ายๆเลยแม่เท่าช่างพง
พ่อตาแม่ยายเออพ่อตาแม่ยาย
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าบอก ก็นั่นแหละพ่อตาแม่ยายเนาะไม่ใช่พ่อปู่แม่ย่าเด้อ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคง
ถาวรก็เลยเอาเสามา
ก็จะทยอยกลับไปกลับไปนะคะก็คงจะเหลืออยู่ไม่กี่เจ้านะคะ
ใหญ่
ตลาดน้อยบ้านลุงพลเนาะก็ยังเหลือแม่ดาแม่ถิน
โอ้มะละกอเราก็ต้นใหญ่นะเฮ้ย
แล้วก็
เนี่ยมะเขือยังลูก
เหลือน้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเอาของมา
เอ้ามีหอดกี้
ก็ไม่ค่อยได้ขายนะคะ
เอ้า แล้วสิมาตำหูกอยู่นี่บ่
ว่าตั้งแต่หลักของมัน
มีหอดกี้
อันนี้กา
เสาค่ะ
นี่เป็นของเก่าแก่
เสากี้
อันนั้นกี่นี่กา
ไม่กี่
อันนั้นกู
โอ้
ว่าจะมาตำผ้า
นี่กันหนึ่งมึง
ว่าจะมาทอผ้า
มีทุกอย่างเลยเหรอพี่หอ
ทุกอย่าง
โอ้ พี่หออารมณ์ดีมีทุกอย่าง
เลยเอากลับบ้านไป
ได้กี่ได้กาได้กูละ อันนั้นมึง
โอ้ยมีหอดกี่อยู่
นี่นะคะ ก็ยังคุยตลก
ตอนนั้นยังประกอบอยู่เลย
แล้วสิมาอันตั้มอยู่พี่อยู่นี่
ติดตามอยู่ทีละ
ก็ว่าจะมาทำธุรกิจอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ตั้มเฝ้าตลาดแล้ว
อ๋อ ตอนแรกมันจะเอากี่เอาอะไรมาตำไว้ตัวนี้ฮะ
เอามา
ค่ะ
มาตำอยู่นี่เวลาว่าง
มาทอผ้า
ยามว่างมาทอผ้ากี่ทอผ้า
ทอผ้าขาย
เอาไปเอามาไม่ได้ทอแล้ว
จะไปให้
ค่ะก็
ท้อซะก่อน
แม่สิริหวังตัด
ท้อซะก่อนเพราะว่า ช่วงนี้โค
เสื้อ
กัปตันดัมซิ่งนะครับฝากช่องด้วยนะครับกัปตันดัมซิ่งนะ
วิดอยู่บ้านใครบ้านมันค่ะ
เอ้า
ต้อง
โอ
ผมนึกว่าปิดช่องไปแล้ว
ฝากช่อง
้
ถอยไปก่อน
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้นึกว่าปิดช่องแล้ว พอหยอกเลยพี่น้อง
มีวันซื้อก็เป็น บอ ถ้าว่าสิมาตำให้แม่สิริหวังนะ
อ๋อเฮ็ด
อ๋อนี่ขน
ตัดผ้าตัด
เย็บผ้าตัดผ้าเย็บผ้าเป็นตัว
กลับเหรอ โอ
โอ้ยเราก็ไปตั้งแต่อันนั้นเราบ่ได้
้
ที่
ตั้มแล้วเราไป
แรก
ก็จะมาทอผ้าขายนะ
แต่อัน โคกแม่เนาะ
อืม ไปแต่เก็บเห็ดบ่
เก็บแต่เห็ดอืม
แก อ่า กี่แกก็ขนกี่มากลางไว้
มันบ่ได้ขายดีคือเก่าแล้วก็เลย ไปแกะกระเทียมดีกว่า
อ่า
อืม
มันจะมาทอผ้าขาย
เฮ็ดน้ำพริกบ่เด้
แก
เฮ็ดน้ำพริกกับแม่มาต่อย
ไม่ได้
หมดเนาะ
กี่ทอผ้านะคะ กี่ไม้ไม้ดีๆไม้
ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม้ดีดีค่ะ
เนื้อแน่นๆ
อืม
ไม้ดีๆไม้แน่นๆมีแต่
มายังทันอยู่
ไม้บ้านไม้นา
อืม
ทันแต่ค้างยาครับ
ปวก ไม่กล้ากินเลยนะคะปวกแค่มาดม
อืม
ค้างยาครับแสดงว่าเป็นไม้ที่ปลวกไม่ชอบกินนะเนี่ย
อืม
ครับผมมันอมไว้
อืม ไม้ดีมากเลย
มันเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ
อืม
ไม้เนื้อแข็งปลวกมันไม่กินบอก
กินไม่ได้
มันฟันหักค่ะ
โอ้ปลวกย่านฟันหัก
ปวกฟันหัก
ค่ะ ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนคงจะหม้ดไปเยอะแล้วนะคะ
โอ
เนาะนานมากแล้วเนาะ
ค่ะ อ้าว นี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ
การสตาร์ท
นี่นะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
อันนี้เป็นของใครเนี่ย
ผมก็เท่าไม่เท่า
โอ้ของเราไม่เท่า
ครับผม
เอาอันนี้ไม่เอาขึ้นไปบ่นี่ นี่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ อะไรตรงไหน
บ่แมนบ่นี่เด้นี่
ของแม่บุญถิน
นี่อันนี้ไหม
ศาสตร์นี่เหรอ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ไป
เออ นั่นแหละ นี่นะคะก็
อันนี้ของแม่ชิน
ไปแล้วนะคะ
เอามาคืนค่ะว่าจะมาทอนะคะแม่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เสากลับไป อ่า
เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายเท่าไหร่